ยมันอยู่นั่น
แล้วจะออกมาทำพลึก
น่าในตัวแทบมันขึ้นกันแล้วเอาเอาเอาต่อห้างกันแล้วเอา เอา เอา เอา
มันปีนเพื่อไหนเดี๋ยว
มันอ้วกหลอไปพลันแล้วเอาเอา
เอามา เอามา
เอาออกไปเลยออกไปเลยออกแล้วไม่ต้องกลับเข้ามา ออกไปออกไป ได้ได้ได้จองอยู่จองอยู่
เดี๋ยวก็ฉันเลย เอ้าลืมไปยอดน้ำให้เลยค่ะไม่กิน ไม่เคยยอด
ออกไปเลยไปเลย
เอาแก้วน้ำน้องในรถนะ
นี่ไปเอามาเดียว ยี่ไปออกไปเอาไปนั่นนู่นเดี๋ยว
ทำอะไรก็ไม่มีแปลว่าเลย
ไม่ร้อย มีแปลงหวานพอได้สักร้อย
ใส่เกลือไม่ได้ ใส่เกลือไม่ได้
ไปไปนู่นนะไปไปนู่นนะนู่นนู่นนู่นไปนู่นนะไปนู่นนะข้ามมัวหมดอ่ะเอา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  เอา
หายจะมีแค่
เอ้ยตายเป็นประเด็น
เดี๋ยวก่อน ว่ากันในทำไมนู่น